เอาละครับวันนี้ OverTopup ได้จัดโปร Gunship Battle นะครับ Crypto Conflict ได้มีโปรโมชั่นนะครับในการเติมทุกแพ็คในเกมนะครับย้ำว่าเติมทุกแพ็คในเกมนะครับแค่เพื่อนๆถ่ายรูปแพ็คที่เพื่อนๆต้องการเติมนะครับแล้วส่งให้กับ OverTopup ทาง Line หรือ Facebook นะครับผมจากราคาในเกมนะครับเราจะเห็นราคาโปรโมชั่นแพ็คคร่าวๆนะครับสองร้อยสอง เพชรนะครับผมในเกมเนี่ยจะเติมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับแต่ OverTopup เติมให้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อไปที่ OverTopup นะครับสำหรับเกม Gunship Crypto Conflict นะครับผม เอาละครับเพื่อนกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูเกม NFT ใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับผม เกมนี้มีชื่อว่า archeworld นะครับ archeworld เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับที่เคยโด่งดังหรือเคยเปิดตัวมาให้ได้แล้วนะครับ ซึ่งภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การเล่นทุกอย่างก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ แค่ปรับรูปโฉมในเรื่องของการเป็น NFT ต่างๆ ครับผม ตอนนี้นะครับทาง ผู้พัฒนานะครับก็จะเป็นทางเกาหลีนะครับ แล้วก็ได้ทำโรดแมพที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูพร้อมๆกันครับผมสำหรับรายละเอียดในเว็บไซต์นะครับที่มีให้เราอยู่ตอนนี้นะครับ เอาเท่าที่มีเนาะอ่าเรามาดูนะครับผมในเรื่องแรกเนี่ยอีกเวลาไม่กี่วันนะครับ ก็คืออีกอยู่ สี่ วัน หก ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับ การลงทะเบียนนี้จะช่วยให้เราได้อะไรนะครับ ก็คือได้ไวลิสนะครับผมในการทดลองเล่นเบส beta test นะครับก่อนเพื่อนนั่นเองนะ เราสามารถนะครับเข้ามาที่หน้าเว็บได้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับผมตรงนี้นะ แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ พอเด้งมาหน้านี้เราก็ไป register กันเลยครับ พอ register นะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดดูได้นะครับอ่าผมจะไม่พูดมากนะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ทำการนะครับ join Discord Server นะครับ แล้วก็ทำการ join Telegram ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น join ในเรื่องของ Twitter นะครับอ่าไปรีทวิตแล้วอีกอย่างนะครับที่สำคัญเราต้องมีนะครับผม address นะครับหรือที่อยู่ของ MetaMask นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถไป copy address นะครับของ MetaMask มาลงที่ช่องนี้นะครับงั้นแปลว่าจะสำเร็จนะครับผมในการลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองอ่าโอเคครับผม หลังจากที่เราลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เสร็จแล้วนะเรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะตามมาเร็วๆนี้นะครับผมตอนนี้นะครับทางเกมนะครับหรือผู้พัฒนาเนี่ยทำการเปิดขาย NFT นะครับเป็น NFT ในเรื่องของ Fandom Card นั่นเองครับการ์ด Fandom นะครับผมก็คือคล้ายๆนะครับกับ land หรือการซื้อ NFT ที่เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับก็จะแบบในรูปแบบเดียวกันนะครับ การขายนะครับ NFT ของการ์ด Fandom เนี่ยจะขายในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เวลาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับถึงวันที่ สามสิบ วันพุธนะหมดเขตก็ตอนเที่ยง สามสิบ เหมือนกันครับผม ในการขายการ์ดนะครับ Fandom เนี่ยจะขายกันอยู่ สาม เฟสนะครับ เฟสแรกเนี่ยจะลดราคานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากที่ หกร้อย คายนะครับจะเหลืออยู่ที่ สามร้อย คายนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปจับจองกันได้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับผม เอาละเรามาดูนะครับผมสิทธิประโยชน์นะครับของผู้ที่ถือบัตรนะครับ Fandom Card นั่นเองนะ ผู้ที่ถือบัตรทั้งหมดนะครับก็จะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับหลังจากตัวเปิดตัวเกมนะครับยังไม่บอกว่าสิทธิอะไรนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นสิทธิที่ดีกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับที่ได้ครอบครองการ์ดนะโอเคนะครับผมผู้ที่ถือบัตรหายากนะครับก็จะมีการ์ดระดับหายากด้วยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นระดับ Epic หรือ Legend ก็ได้นะครับผมรับประกันในการซื้อที่ดิน land ขนาดใหญ่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ มีสิทธิสูงกว่าเพื่อนนะครับคนที่ได้การ์ดระดับแบบ rare ๆหน่อยนะแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรนะครับมากกว่าสามใบเนี่ยนะครับผมก่อนเปิดตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ random AirDrop NFT ที่เป็น land นั่นเองนะครับ land AirDrop นะเอออันนี้ คนที่มีการ์ดสามใบขึ้นนะครับผมถ้าใช้การ์ดสามใบถ้าซื้อในเฟสแรกเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณเก้าร้อยคายนะไม่ใช่น้อยๆนะครับ เรามาดู roadmap ละกันนะครับผม roadmap นี่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับช่วงนี้ก็คือช่วงแรกนะครับที่เป็นสีม่วงนะช่วงที่ทำเว็บไซต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่างๆแล้วก็เปิดกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะครับกิจกรรมที่สองก็อย่างที่ผมพูดนะครับก็จะขายการ์ดแฟนดอมนะครับผมนี่นะอืมแล้วก็จะออกเป็น white paper จะออกนะปกติเกมทุกอ่า NFT ต่างๆนะครับก็จะมี white paper ออกมาก่อนนะครับผม <laughs> แปลกนะอืมแล้วก็ที่ดิน NFT นะครับอ่าสำหรับ land ก็จะมาขายล่วงหน้าเหมือนกันครับผมในเฟสแรกนะครับอ่าสำหรับเฟสแรกเนาะ ก็น่าจะประมาณเดือนนี้นะครับก็จะจบในเฟสแรกเดือนหน้าคิดว่าน่าจะเริ่มเปิดเฟสสองเข้ามานะครับเฟสสองเนาะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ roadmap นะครับก็จะมีการขาย land นะครับในช่วงเฟสแรกนะครับช่วงที่กำลังมาก็คือการขายการ์ดนะครับการ์ด Fandom NFT Mine นั่นเองแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นออกเอกสารของ White Paper ให้เรามาอ่านทำความเข้าใจกับเกมนะครับ อันที่สามก็จะเป็นในเรื่องของการขาย land นะครับล่วงหน้านะอันนี้ก็คือจบเฟสหนึ่งนะครับพอเฟสสองก็คือจะเปิดตัวเกมนะครับถ้าเรามองขนาดประมาณนี้นะครับเราจะเห็นว่าน่าจะสิ้นเดือนนะครับหรือเริ่มต้นเดือนหน้านะครับเดือนเมษายนนั่นเองก็จะเป็นการเปิด ให้บริการสำหรับเกมนะครับเปิดตัวนะอย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดได้นะครับสำหรับ roadmap เกม archeworld นะครับสำหรับพันธมิตรนะครับผมหรือ partner นั่นเองนะก็จะมี Meta นะครับอ่า Meta Moba นะอันนี้ก็จะเป็น partner ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นตาคุ้นหูนะครับของสำหรับทางเกาหลีนะครับผมโอเคเราจะเห็นประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้นะครับใน Discord หรือว่าใน Telegram นะครับหรือ Twitter นะครับสามารถเข้ามาศึกษาอ่านรายละเอียดได้นะครับอันดับแรกนะครับเราก็ให้ไปลงทะเบียนนะครับล่วงหน้าก่อนนะครับอันนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเหลืออีกสี่วันหกชั่วโมงเนาะโอเคใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับมีเกม NFT อะไรที่น่าสนใจใหม่ๆนะครับผมจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับผม